สวัสดีครับ ผมจากร้าน Charngas Kitchen Design นะครับ วันนี้ผมก็จะมีบทความเกี่ยวกับเรื่องหัวปรับมาให้ ท่านผู้ชม ได้เรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับการใช้งานหัวปรับแต่ละชนิดเนี่ยมันมีข้อแตกต่าง เป็นยังไง เพราะบางทีเนี่ยจากปัญหาที่ผมเคยไปเจอเรื่องเกี่ยวหัวปรับเนี่ยลูกค้าบางท่านเนี่ยซื้อเตามา แล้วก็เอามาติดเองโดยซื้อหัวปรับโดยที่ไม่ถูก ลักษณะและลักษณะประเภทของการใช้งานเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อเตาแล้วก็เกิดอันตรายได้ คือวันนี้ผมจะมาแนะนำ หัวปรับลักษณะ2ลักษณะหลักๆ คือหัวปรับแรงดันสูงกับหัวปรับแรงดันต่ำเราจะอธิบายกันทีว่ามีข้อแตกต่างยังไง ผมก็ขออธิบายเรื่องหัวปรับแรงดันต่ำก่อน หัวปรับแรงดันต่ำเนี่ย <coughs> จะเป็นหัวปรับที่ใช้กับเตากล่องบ้าน เตาไม่ว่าจะเป็นเตาฝัง เตาแรงดันต่ำ เตากล่อง เตาชั้น อย่างที่เรา เจอตามท้องตลาด หรือว่าลักษณะนี้ครับ เตาฝังอย่างนี้ก็คือเตาฝังใช้หัวปรับแรงดันต่ำ ตัวนี้ใช้หัวปรับแรงดันต่ำ จะเป็นเตาฝังหัวเดียวของฟอสเตอร์นะครับ แล้วก็ หัวปรับแรงดันสูงจะเป็นลักษณะนี้ มีที่หมุนปรับแรงดันได้ ก็คือจะใช้กับ เตาลักษณะนี้ เตา KB หรือที่เขาเรียกกันง่ายๆว่าเตา KB คือเตาหัวเร่ง แต่นี่คือใช้งานได้จริงนะเป็นไม่ใช่เตาเด็กนะฮะ เป็นเตาที่ใช้ของใช้พวก หม้อกุ้งอบ หรือว่ากระทะเล็กๆเนี่ยไว้อุ่นอาหารเล็กๆเนี่ยครับ จะใช้หัวปรับแรงดันสูงอย่างนี้ ก็คือว่า <coughs> หัวปรับแรงดันต่ำเนี่ย ผมจะมาอธิบายเรื่องหัวปรับแรงดันต่ำก่อน หัวปรับแรงดันต่ำเนี่ยหลักๆเนี่ยที่จะมีตามท้องตลาดเนี่ยก็จะมีเอาง่ายๆจะมีอยู่ประมาณ3ลักษณะด้วยกันก็คือว่า แบบนี้เลย ไม่มี safety ตัวนี้ไม่มี safety หัวปรับแรงดันต่ำแต่ไม่มี safety อย่างที่2หัวปรับแรงดันต่ำแบบมี safety อย่างที่3หัวปรับแรงดันต่ำแบบมี safety มีตัวตั้งเวลาและมีบอกระดับแรงดัน ทีนี้แบบมี safety เนี่ยคือ เวลาเราใช้งานเกิดอาการอุบัติเหตุขึ้นมาเมื่อ สายมันขาดกระทันหัน หรือสายมันหลุดออกจากตัวสวมเนี่ยกระทันหันเนี่ยระบบตัดแก๊สข้างในตัว safety เนี่ยจะตัดแก๊สทันที โดยไม่ให้แก๊สออกมาจากรูนี้นะครับ ส่วนไม่มี safety เนี่ย ถ้าเกิดสายหลุดกระทันหัน หรือสายขาดกระทันหันเนี่ย ระบบไม่มี safety ปล่อยแก๊สออกมายังไงก็ออกมาอย่างนั้น นอกจากคุณปิดถังแก๊สก็จะไม่ออกมา นี่คือข้อดีของ safety <coughs> อย่างของรุ่นนี้ของผมนะฮะจะมี ลูกลอยบอกแรงดันแก๊สด้วย ว่าแก๊สในปริมาณถังเรามีเท่าไหร่ เนี่ยลูกลอยอยู่ในนี้ ส่วนระบบตั้งเวลา อันนี้ตามที่เขาออกแบบมาตัวนี้จะตั้งได้ถึง1ชั่วโมง แต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นใครเอาตั้ง1ชั่วโมงเลยนะส่วนมากจะตั้งประมาณ 10-20 นาทีครับประมาณนี้ นะครับ แล้วมีก็มี safety เหมือนกันตั้งเวลาบอกแรงดันได้ แล้วก็ทีนี้ผมอยากแนะนำว่าถ้า ลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจที่จะซื้อเนี่ยผมแนะนำขอให้ท่านซื้อลักษณะหัวปรับแรงดันต่ำเนี่ยเป็นทองเหลือง ดีกว่าเป็นตะกั่วหล่อลักษณะนี้จะเป็นทองเหลืองเนื่องจากทองเหลืองเนี่ยมีความเหนียวและคงทนและเกลียวเวลาเราบิดเข้าไปแน่นๆเนี่ยโอกาสที่เกลียวจะขาดเนี่ยจะมียากกว่าพวกตะกั่วหล่อราคาก็จะสูงกว่า แต่ผมแนะนำให้ท่านลูกค้าเนี่ยแนะนำให้ซื้อทองเหลืองดีกว่านะครับเราอย่ามองว่าราคาถูกดีกว่าเราให้มองคุณภาพและความปลอดภัยมาดีกว่าขอแนะนำไม่ว่าจะเป็นหัวปรับชนิดใดขอให้เป็นทองเหลือง ส่วนหัวปรับแรงดันสูงก็เหมือนกันขอให้เป็นทองเหลือง นะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ได้ทองเหลืองก็ได้แต่ว่าขอให้ตรงนี้เป็นทองเหลืองจะดีที่สุด เพราะว่าเราจะมีการถอดเข้าถอดออกการใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับขอให้เป็นลักษณะทองเหลืองดีกว่า เหมือนกันคือสายยางที่แนะนำให้ใช้เนี่ย ผมอยากให้เป็นสายยางลักษณะว่า3ชั้น ก็คือจะมีวงนอกก่อน แล้วก็จะมียางหุ้มอีกทีนึงแล้วก็จะมีเส้นขาวๆเนี่ยเป็นตะข่ายรัด แล้วก็จะมียางหุ้มอีกทีนึงทั้งหมด 2-3 ชั้น ผมไม่อยากให้ท่านลูกค้าเนี่ยใช้สายที่ไม่มีความปลอดภัยคือสายที่มันชั้นเดียวก็คือว่าจะเป็นสายลักษณะเหลือง จะไม่ค่อยมีความปลอดภัยเลยลักษณะสายอย่างนั้นนะถ้าเกิดการรั่วการแตกขึ้นมาเนี่ย สายจะเกิดการฉีกขาดและระเบิดออกมาได้แต่อย่างเงี้ยถ้าเกิดการฉีกขาดระเบิดเนี่ยเรายังมี ตะข่ายที่หุ้มอยู่รอบๆเนี่ยขาวๆเนี่ยครับ ป้องกันการแตกกระจายออกมา แนะนำให้ใช้ลักษณะ สายลักษณะ3ชั้นราคาจะสูงนิดนึงแต่ว่าก็ไม่มากเท่าไหร่เมตรอย่างที่ร้านเราเนี่ยขายอยู่ประมาณเมตร80 บาท นะครับระดับกลางเมตรหนึ่ง80 บาท ลืมไปมีหัวหนึ่งเป็นลักษณะหัวกด หัวกดนี่คือการใช้สวมลงไป เป็นหัวแรงดันต่ำเหมือนกัน เวลาเปิดใช้ดันเปิดปิด แต่หัวลักษณะเนี้ย เขาจะค่อนข้างเลิกผลิตแล้วจะมีถังอยู่ยี่ห้อเดียวคือปตท.ที่ เขาทำออกมาแต่ตอนนี้เขาก็พยายามจะลงถังหมดแล้วครับคือเนื่องจาก การซ่อมบำรุงเนี่ยของหัวปรับเนี่ยราคาตัวนี้ค่อนข้างสูงอย่างที่ร้านขายเนี่ยตัวนึงเป็นพันเลย แต่ก็จะแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นลักษณะหัวเกลียว ยังไงก็ ถ้ามีอะไรสงสัยยังไงก็ลองโพสต์ลงมาถามใน Facebook ได้นะครับว่า อยากจะถามเกี่ยวกับปัญหาเตาหรือว่าให้ผมรีวิวเตารุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าทางร้านมีเนี่ย เราก็จะจัดเอามาให้ลูกค้าดู ยังไงเทปนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ